แล้วจู่ๆทันใดนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็โน้มตัวลงมาก่อน แล้วก็อ้าปากกว้างใส่หน้าของพ่อเขา แล้วจู่ๆก็เหมือนมีก้อนไฟอะไรบางอย่างออกมาจากพ่อเขา แล้วก็เข้าไปในปากของผู้หญิงคนนั้นก่อนที่จะกลืนลงท้องไปนั่นเอง สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับผม วันนี้อยู่กับผม F Pongpitak โอ้โหวันนี้พูดชัดไม่พูดเร็วพูดรัวนะคุณผู้ชม นี่ไปดูคลิปล่าสุดมานี่มีคนติมาเยอะมากนะครับว่าพูดเร็วเกินไปพูดรัวเกินไปฟังไม่รู้เรื่องเลย วันนี้นะครับเราก็จะพูดให้มันช้าลงสักนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าจะให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังกันอย่างเต็มพิกัดแล้วก็ได้รับอรรถรสแบบเต็มที่แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้ก็อย่างที่ว่าไปนะครับสวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ 13 นาฬิกาตรงโพสตรงเวลาแบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ comeback ครับผมปรบมือฮะ สำหรับหลอนสุดสัปดาห์ comeback หัวข้อของเราในวันนี้นะต้องขอบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่ถ้าพูดชื่อมาปุ๊บหลายๆคนเนี่ยน่าจะอ๋อแน่นอนเพราะหัวข้อนี้เป็นตำนานที่ใช้คำว่าน่าจะโด่งดังอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ซึ่งตำนานญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเยอะแล้วก็หลายอย่างมากเลยนะแต่สำหรับตำนานญี่ปุ่นที่พูดถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่มาพร้อมกับภัยพิบัติหนึ่งอย่างที่ทุกครั้งเวลาเธอปรากฏตัวก็มักจะมีพายุหิมะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็คงจะมีอยู่แค่หนึ่งเดียวและหนึ่งตำนานเท่านั้นซึ่งตำนานนั้นมันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตำนานเจ้าหญิงหิมะหรือยูกิ onna นั่นเองครับอ๋อผมเชื่อเลยนะถ้าพูดถึงเจ้าหญิงหิมะเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแหละแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนไม่เคยรู้ข้อมูลเบื้องลึกของเขาและชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาที่ชื่อว่ายูกิ onna ด้วยและวันนี้เนี่ยผมได้รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเราก็จะจัดให้คุณผู้ชมแบบเต็มๆเลยและวันนี้ผมขอ spoil นิดนึงนะครับสำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้เกี่ยวกับยูกิ onna หรือว่าเจ้าหญิงหิมะเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตำนานที่เขาว่ากันว่าจริงๆแล้วยูกิ onna เคยเปลี่ยนตัวเองจากภูตวิญญาณหิมะปลอมกายมาเป็นคนและอยู่กินกับคนจนมีลูกมีเต้าก็มีมาแล้วครับโอ้โห บอกเลยว่าตำนานนี้น่าสนใจมากแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะและถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม เวลาเราพูดถึงเรื่องของภูตผีปีศาจหรือสิ่งมีชีวิตในตำนานเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้นั้นล้วนแล้วแต่จะมีสถานที่ประจำตัวของมันอยู่ถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตำนานโทร ที่เขาว่าเป็นกึ่งคนกึ่งยักษ์อาศัยอยู่ในป่าลึกตำนานเยติมนุษย์โบราณที่อาศัยอยู่บนภูเขาหิมะหรือแม้แต่สัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างเมกาโลดอนเขาก็ยังมีสถานที่ประจำของเขานั่นก็คือใต้ท้องทะเลนั่นเองซึ่งต้องขอบอกเลยว่าตามตำนานเหล่านี้มักจะมีพื้นที่ประจำตัวของมันและแต่ละตำนานเนี่ยใช้คำว่าเข้มข้นและหลอนพอสมควรเลยแต่เชื่อไหมครับว่าตำนานเหล่านี้ที่มันน่ากลัวอยู่แล้วเนี่ยมันจะสามารถน่ากลัวทวีคูณเพิ่มขึ้นมาอีกได้ก็ต่อเมื่อมันเคยได้มีคนหรือนักท่องเที่ยวไปผจญภัยหรือไปล่าท้าสิ่งต่างๆเหล่านี้จากสถานที่ลึกลับเหล่านั้นเนี่ยและมีการมาบอกต่อหรือมีการเขียนบรรยายกระจายสิ่งที่เขาพบเจอไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สถานที่เหล่านั้นแล้วก็ตำนานเหล่านั้นเนี่ยหลอนแล้วก็น่ากลัวมากขึ้นมาอีกต่อให้สิ่งเหล่านั้นมันจะมีจริงหรือไม่มีจริงหรือจะมโนขึ้นมาแต่ยังไงเมื่อมีคนไปพบเจอหรือมโนว่าเจอแน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้มันก็จะถูกเล่าขานกันรุ่นสู่รุ่นแล้วก็สู่รุ่นนั่นเองครับและต้องบอกเลยว่ามันจะมีอยู่เพียงไม่กี่ตำนานที่ใช้คำว่าเป็นตำนานประจำประเทศหรือว่าอันดับต้นๆของประเทศที่ฮิตมากๆอยู่ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงตำนานนั้นและประเทศที่เราสนใจอย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตำนานภูตแห่งภูเขาหิมะที่เขาว่ากันว่าเมื่อครั้งใดที่เธอปรากฏตัวเธอจะมาพร้อมกับพายุหิมะที่โหมกระหน่ำและพื้นที่ส่วนใหญ่ที่คนพบเจอเธอนั้นจะเป็นภูเขาหิมะซะส่วนมากซึ่งถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้มันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตำนานเจ้าหญิงหิมะหรือว่ายูกิ onna นั่นเองครับโดยตำนานเจ้าหญิงหิมะเนี่ยถ้าเราพูดชื่อตามศัพท์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่ายูกิ onna ตามความเชื่อของญี่ปุ่นเนี่ยเขาว่ากันว่ายูกิ onna นั้นเธอคือภูตแห่งพายุหิมะที่ว่ากันว่าภูตตนนี้เป็นภูตผู้หญิงมีรูปร่างสูงโปร่งงดงามทั้งใบหน้าและร่างกายและส่วนใหญ่เธอจะสวมชุดกิโมโนสีขาวสะอาดโดยสถานที่ที่พบเจอตามตำนานนั้นว่ากันว่าเธอมักจะปรากฏตัวอยู่บนภูเขาหิมะและเมื่อเธอปรากฏตัวทีไรบริเวณแถวนั้นหรือวันวันนั้นจะมีหิมะรุนแรงตลอดทั้งวันเลยนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในตำนานที่น่าสนใจมากและจากข้อมูลคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่จากตำนานพื้นบ้านเขายังได้บอกไว้อีกว่าสำหรับเจ้าหญิงหิมะเนี่ยทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวนั้นแสดงว่าเธอนั้นต้องการจะล่าเหยื่อนั่นเองว่ากันว่าเหยื่อของเธอเนี่ยคือมนุษย์เพศชายที่มีหน้าตาหล่อเหลาหรืออาจจะเป็นมนุษย์เพศชายทั่วไปก็ได้หากเธอหิวมากๆซึ่งการล่าเหยื่อของเธอนั้นเนี่ยคือเธอนั้นจะปรากฏตัวให้ผู้ชายที่เป็นเหยื่อของเธอเห็นและหลังจากนั้นเธอก็จะล่อลวงให้ผู้ชายเหล่านั้นหลงไหลในความงามของเธอจนทำให้คนคนนั้นเนี่ยไม่ระวังตัวและเธอเนี่ยก็จะค่อยๆสูบพลังชีวิตหรือว่าดูดวิญญาณของคนคนนั้นมากินจนหมดจนทำให้คนคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตในที่สุดนั่นเองครับหรือบางตำนานเนี่ยว่ากันว่าคนที่พบเจอนางนั้นบางทีไม่ได้พบเจอนางในรูปแบบของการยั่วยวนให้หลงเสน่ห์แต่กลายเป็นการพบเจอนางในรูปแบบของหญิงสาวสวมชุดกิโมโนสีขาวที่อยู่ท่ามกลางพายุหิมะอันโหมกระหน่ำที่กำลังอุ้มลูกและขอความช่วยเหลืออยู่ซึ่งถ้าเกิดชายใดเห็นนางและได้เข้าไปช่วยเหลือนางด้วยการอุ้มลูกหรือช่วยพยุงนางขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นหมายความว่า คุณตกเป็นเหยื่อและไม่สามารถหลุดรอดจากการล่าครั้งนั้นได้แล้วเพราะถ้าหากว่าคุณได้ไปอุ้มลูกของเจ้าหญิงหิมะนั้นตำนานว่ากันว่าคนคนนั้นก็จะเริ่มค่อยๆถูกน้ำแข็งเนี่ยกัดกินแล้วก็เริ่มแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายคนคนนั้นก็จะแข็งไปทั้งร่างกายจนเหลือแต่บริเวณหน้าแล้วน้ำหนักตัวของคนคนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายคนคนนั้นก็จะจมลงสู่พื้นหิมะและถูกดูดวิญญาณในที่สุดนั่นเองครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวและโหดร้ายมากอันนี้เป็นตัวอย่างตำนานที่ใช้คำว่าเป็นตำนานพื้นบ้านที่น่าสนใจจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่นั่นเองแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งตำนานนะแต่ตำนานนี้เนี่ยไม่ค่อยโด่งดังแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นั่นก็คือบางทียูกิ onna เขาอาจจะออกมาในรูปแบบของผู้หญิงสวมชุดกิโมโนสีแดงและเดินมาหาเหยื่อเองโดยระยะทางที่เธอเดินมานั้นหรือรอยเท้าของเธอที่เดินมาเนี่ยจะมีเลือดอยู่ตามทางเลยก็มีครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจนะแต่ผมจะบอกว่าตำนานนี้เนี่ยคนพูดถึงน้อยมากก็เลยไม่ได้หยิบยกมาหรือว่าขยายความอะไรมากมายนั่นเองและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับตำนานของยูกิ onna และข้อมูลเบื้องต้นของนางทั้งหมดนั่นเองครับซึ่งเท่าที่ฟังดูแล้วและตอนที่ผมรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยตำนานเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็น่ากลัวมากเพราะถ้าเกิดเราลองไปเจาะหาเนื้อเรื่องหรือประสบการณ์ของคนที่เขาพบเจอยูกิ onna เนี่ยว่ากันว่าแต่ละคนนั้นไม่สามารถกลับมาได้อีกเลยหรือถ้ากลับมามีชีวิตได้ก็ไม่ครบ32ประการเช่นกันบางคนเสียแขนไปบางคนเสียขาไปหรือบางคนถูกนางจองล้างจองผลาญอยู่ในจิตจนทำให้คนคนนั้นเป็นบ้าไปเลยก็มีแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในส่วนใหญ่ของตำนานเหล่านี้ที่เกี่ยวกับความโหดของนางเนี่ยมันได้มีอยู่หนึ่งตำนานครับที่เขาว่ากันว่าจริงๆแล้วภูตหิมะหรือว่ายูกิ onna นั้นอาจจะไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิดก็เป็นได้ซึ่งตำนานตรงนี้เนี่ยเป็นตำนานการบอกเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งที่ได้ไปตกหลุมรักภูตหิมะที่ปลอมมาเป็นคนและใช้คำว่าได้มีการแต่งงานกันอยู่กินกันจนมีลูกออกมาเลยซึ่งตำนานตรงนี้เนี่ยตอนที่ผมได้ข้อมูลมาตอนแรกเนี่ยคือคิดว่ามันจะน่ากลัวนะแต่กลายเป็นว่าข้อมูลตรงนี้พอเจาะไปเจาะมามันกลายเป็นความน่าเศร้ามากกว่าน่ากลัวครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตำนานตรงนี้เขาได้ว่าไว้ยังไงฮะโดยตำนานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างภูตหิมะกับคนญี่ปุ่นในอดีตเนี่ยเขาว่ากันว่าเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงหลายร้อยปีก่อนนะประเทศญี่ปุ่นในพื้นที่ห่างไปในบริเวณตอนเหนือที่เต็มไปด้วยหุบเขาซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงฤดูหิมะพอดีปรากฏว่าบนหุบเขาแห่งนั้นได้มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆซึ่งกระท่อมนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกชายซึ่งคุณพ่อเนี่ยมีนามว่าโมซากุส่วนคุณแม่เนี่ยในตำนานไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าลูกชายเนี่ยมีชื่อว่ามิโนคิชิซึ่งทั้ง3คนนี้เนี่ยมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนคุณแม่เนี่ยเขาก็เป็นแม่บ้านส่วนพ่อกับลูกเนี่ยเขาจะออกไปทำงานกันซึ่งงานที่เขาทำนั้นนั่นก็คือ การไปตัดไม้มาทำฟืนเพื่อขายเลี้ยงชีพนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนหน้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะสามารถทำงานได้อย่างสะดวก แต่ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวหรือว่าฤดูที่มันหิมะตกกลายเป็นว่าทำให้ทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร เพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยได้เกิดพายุหิมะอยู่บ่อยครั้งมาก จนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถตัดไม้ไปทำฟืนในบริเวณบ้านได้เลย ฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจึงจำเป็นต้องย้ายหรือไปทำการตัดไม้ในพื้นที่อื่นแทนนั่นเองครับ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ใหม่ที่พ่อลูกคู่นี้เขาได้ไปตัดไม้กันนั้น อยู่ห่างจากบ้านเนี่ยไกลพอสมควรเลย และในวันนั้นที่เขาออกไปในวันแรกเนี่ยก็โชคไม่ดีเลยครับ เพราะพายุหิมะแทนที่มันจะอยู่ในบริเวณบ้านเขา มันกลับกินพื้นที่มาในอีกบริเวณที่เขาไปตัดไม้อีกที่หนึ่งเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็รู้เลยว่าไม่สามารถเดินฝ่าพายุหิมะและกลับบ้านได้จำเป็นต้องหาที่พักแรม รอจนกว่าพายุหิมะจะสงบลง หรือถ้ามันไม่สงบลงก็ต้องนอนค้างจนกว่ามันจะหายไปนั่นเอง ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทั้งโมซากุแล้วก็มิโนคิชิ พยายามจะเดินหาถ้ำหรือที่หลบอยู่ จู่ๆเขาก็ได้ไปเจอกับกระท่อมร้างอยู่ไกลๆครับ ซึ่งพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่ากระท่อมนี้มีคนอยู่หรือเปล่า หรือเป็นกระท่อมร้างที่แบบคนตายไปแล้ว แล้วก็เป็นกระท่อมที่ไม่มีคนอยู่ คือเขาไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ว่าจะไปค้างหรือไม่ไป เพราะณตอนนี้คือพายุหิมะมันแรงมาก ฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องรักษาชีวิตโดยการไปพักในบ้านร้างแห่งนั้นนั่นเองครับ ซึ่งพอพวกเขาได้เดินไปสักพักจนถึงบ้านร้างเนี่ยก็ไม่รีรอรีบเข้าพักผ่อนแล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นทันที ไม่ว่าจะเป็นการจุดไฟพยายามเอาน้ำมาต้มกินหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่รอดภายในวันนั้นได้ แต่จุดหมายที่เขาต้องการนั่นก็คือจะกลับบ้านหลังจากที่พายุหิมะสงบลง แต่ในวันนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าพายุหิมะนั้นโหมกระหน่ำทั้งคืนเลย สุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องค้างในบ้านร้างแห่งนั้นนั่นเองครับ ซึ่งในตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอะไร ทั้งคู่เนี่ยก็นอนพักในบ้านร้างแห่งนั้น และพายุหิมะก็โหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง จนมาถึงในชั่วโมงที่ 4 ตอนนั้นเป็นเวลาสักประมาณน่าจะตี 3หรือตี 4ได้ ลูกชายเขาหรือว่ามิโนคิชิเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปวดปัสสาวะขึ้นมา ถามว่าปวดปัสสาวะกลางดึกเองได้ยังไง ก็เพราะว่าอากาศมันหนาวพอสมควรเลยทำให้เขาปวดปัสสาวะนั่นแหละ แต่คืออยู่มาทั้งคืนเนี่ยไม่ปวดเลยมันก็แปลก เพราะว่าจู่ๆอากาศในบ้านเนี่ยมันก็เย็นแบบเหมือนมีพายุหิมะพัดเข้ามาในบ้านเลย ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ลูกของเขาแอบลืมตาขึ้นมาและมองไปที่ประตู หรือว่าจุดที่อากาศเนี่ยมันเข้า ปรากฏว่าสิ่งที่ลูกเขาเห็นนั้นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดกิโมโนสีขาว ตัวสูงหุ่นดีแล้วก็หน้าตาดี แต่ซีดไปทั้งตัวเนี่ยเข้ามาในบ้านอย่างน่ากลัว ซึ่งด้วยสัญชาตญาณของตัวมิโนคิชิที่ตื่นอยู่เนี่ยก็รู้เลยว่าถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกกระตากเนี่ยตัวเองต้องถูกฆ่าแน่นอน ก็เลยทำตัวแกล้งหลับไปต่อนั่นเอง ซึ่งในระหว่างที่มิโนคิชินั้นกำลังแกล้งหลับเนี่ยเขาก็แอบลืมตามองผู้หญิงคนนั้นนะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาจากประตูบ้าน จนมาหยุดอยู่ที่หน้าตัวพ่อเขาและตัวของเขา ซึ่งณตอนนั้นที่มิโนคิชิเห็นเนี่ยก็คือแข็งไปทั้งตัวไม่สามารถขยับได้แล้ว แล้วจู่ๆทันใดนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็โน้มตัวลงมาก่อน แล้วก็อ้าปากกว้างใส่หน้าของพ่อเขา หลังจากนั้นพ่อของเขาเนี่ยก็อ้าปากตามในขณะที่หลับอยู่แล้วจู่ๆก็เหมือนมีก้อนไฟอะไรบางอย่างออกมาจากพ่อเขาแล้วก็เข้าไปในปากของผู้หญิงคนนั้นก่อนที่จะกลืนลงท้องไปนั่นเองด้วยสัญชาตญาณของลูกเขารู้เลยว่าตอนนี้พ่อของเขาเนี่ยน่าจะถูกผู้หญิงคนนี้ฆ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดวงไฟนั้นน่าจะเป็นดวงไฟวิญญาณตามตำนานที่เขาเคยได้อ่านมาจากสมุดแน่นอนและตอนนั้นเนี่ยเขาก็อดทนไม่ไหวแล้วเขาก็เลยทำการลุกขึ้นมาแล้วก็พูดใส่หน้าผู้หญิงคนนั้นเลยว่าเจ้าทำอะไรพ่อข้านะด้วยความที่เป็นเด็กใส่ซื่อถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ก็เป็นห่วงพ่อซะมากกว่าซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจว่าเด็กคนนี้เขาไม่ได้หลับอยู่เหรอและพอหลังจากที่โดนเด็กถามแบบนั้นทางผู้หญิงคนนี้เขาก็ตอบเด็กกลับมาว่าเจ้าไม่ต้องตกใจข้าคือยูกิ onna เป็นภูตหิมะที่อาศัยอยู่บริเวณหุบเขาแห่งนี้ข้าออกมาหาดวงวิญญาณเพื่อกินเลี้ยงชีพฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกลัวข้าได้ดวงวิญญาณของพ่อเจ้าไปแล้วข้าไม่จำเป็นต้องกินดวงวิญญาณเจ้าฉะนั้นวันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปแต่ข้ามีหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกเจ้าถ้าเจ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครหรือเรื่องราวเรื่องนี้หลุดไปก็แล้วแต่วันนั้นข้าจะตามไปฆ่าเจ้าถึงบ้านเลยซึ่งพอสิ้นสุดคำพูดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆยกตัวขึ้นและลอยออกไปจากประตูและก็หายไปเลยครับมิโนคิชิที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้เลยว่านี่น่าจะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่งเพราะเขาพยายามจะปลุกพ่อเขามากเท่าไหร่พ่อเขาก็ไม่ฟื้นเอาหูแนบหัวใจหัวใจพ่อเขาก็ไม่เต้นตอนนั้นยืนยันได้อย่างชัดเจนแล้วว่าพ่อเขาเนี่ยได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ร้องห่มร้องไห้ทั้งคืนจนพายุหิมะเนี่ยหยุดตกเลยซึ่งพอพายุหิมะหยุดตกนั้นเขาไม่สามารถแบกร่างพ่อของเขาลงไปได้ก็เลยจำเป็นต้องลงจากเขาไปคนเดียวและพอมาถึงบ้านเขาก็แจ้งกับแม่ว่าพ่อของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วแม่ของเขาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งมิโนคิชิที่ได้รับคำเตือนจากยูกิ onna หรือว่าเจ้าหญิงมาไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้ก็เลยหลอกคุณแม่ไปว่าพ่อเนี่ยพลาดไม่ยอมทำให้ร่างกายตัวเองอบอุ่นจนโดนความหนาวเหน็บเนี่ยกัดกินร่างกายจนเสียชีวิตนั่นเองซึ่งแม่เขาเนี่ยก็แอบสงสัยแล้วก็บวกกับเสียใจด้วยนะว่าพ่อที่เขาทำงานมาแบบหลายสิบปีแล้วก็แบบผ่านหิมะอะไรเงี้ยมาเยอะมากทำไมเขาถึงมาพลาดอะไรง่ายๆแบบนี้ล่ะคิดไปก็เท่านั้นเพราะสุดท้ายก็หาคำตอบไม่ได้อยู่ดีเพราะยังไงสามีหรือว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและหลังจากนั้นเป็นต้นมามิโนคิชิเขาก็อุดปากเงียบแล้วก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปผ่านไปจนผ่านไปสักประมาณ 15-20 ปีซึ่งตอนนี้มิโนคิชิเนี่ยได้โตเป็นหนุ่มโตเต็มวัยแล้วและใช้คำว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างหล่อเหลาเอาการเลยเพราะว่าเพื่อนบ้านหรือว่าชาวบ้านพอเห็นมิโนคิชิเนี่ยออกมาตัดไม้หรือว่าเอาฟืนมาขายเนี่ยใช้คำว่าพ่อเฒ่าพ่อแก่เนี่ยแทบจะยัดลูกสาวให้เป็นลูกสะใภ้เลยก็ว่าได้แต่มิโนคิชิเนี่ยเขากลับไม่สนใจใครเลยเพราะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยคิดแต่ว่าเขาต้องตั้งใจทำงานเพื่อที่ว่าจะทำให้แม่เขาเนี่ยสบายและตอนนี้เขาก็ยังยึดอาชีพในการตัดไม้ทำฟืนแบบพ่อเขาอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเงินมันก็ไม่ได้เยอะเขาเลยจำเป็นต้องขยันอย่างเดียวเขาเลยไม่ได้มาโฟกัสกับเรื่องผู้หญิงนั่นเองครับแต่แล้ววันหนึ่งครับกำแพงที่มิโนคิชิเขาได้ตั้งขึ้นนั้นมันก็พังทลายลงได้เพราะจู่ๆได้มีผู้หญิงจากต่างหมู่บ้านมาจากไหนก็ไม่รู้เดินเข้ามาในหมู่บ้านแล้วบอกว่า ข้าขอมาพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะซึ่งเธอคนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีหน้าตาที่สวยงามมากๆสวยงามแบบที่ใช้คำว่าไม่เคยมีใครแบบสวยขนาดนี้มาก่อนและความสวยตรงนี้มันก็ทำให้มิโนคิชิเนี่ยตกหลุมรักนางจนถึงขั้นที่ว่ามิโนคิชิเนี่ยได้เข้าไปคุยไปจีบและสุดท้ายทั้งคู่ก็ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันจนวันหนึ่งทั้งคู่ก็เลือกที่จะแต่งงานกันแล้วก็มีลูกถึง2คนในที่สุดนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าระยะทางความรักของทั้งคู่เนี่ยก็ล่วงเลยมาประมาณเกือบ10 ปีก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งเรื่องดีเรื่องแย่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันน่ากลัวหรือภูตผีปีศาจเข้ามาเกี่ยวข้องเลยต้องบอกเลยว่าคู่ของมิโนคิชินั้นทำให้ชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยต่างกันอิจฉาเลยก็ว่าได้เพราะต่อให้เวลาผ่านไป10 ปีความสวยของผู้หญิงคนนี้ก็ยังตราตรึงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งตอนนั้นก็ทำให้มิโนคิชิที่กำลังกล่อมลูกตบตูดให้นอนอยู่เนี่ยก็เริ่มสงสัยก็เลยถามผู้หญิงคนนี้มาว่าเธอทำไมผ่านมา10 ปีแล้วเธอยังไม่ดูแก่ลงเลยเธอยังดูสวยเหมือนกับ10 ปีในวันแรกที่เราเจอเธอเลยล่ะผู้หญิงคนนี้หรือว่ายูกิ onna เนี่ยเขาก็เขินครับแล้วก็พูดจาบ่ายเบี่ยงไปบทสนทนาของทั้งคู่เนี่ยก็ต่อยอดหวานกันแบบน้ำผึ้งเดือน5เลยคือผ่านไป10 ปียังไงก็ยังหวานอยู่ดีแต่ประโยคเหล่านั้นก็ต้องมาสะดุดเพราะประโยคนึงของมิโนคิชิเนื่องจากว่ามิโนคิชิเนี่ยเขาดันพูดประโยคนึงออกมาว่าเจ้าเนี่ยหน้าตาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ข้าเคยเจอตอนเด็กแต่ข้าก็ไม่อยากนึกถึงเรื่องนี้หรอกเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พ่อข้าเนี่ยได้เสียชีวิตในวันที่ข้าอยู่ด้วยซึ่งเรื่องราวเรื่องนั้นมันเกิดเมื่อ10 ปีที่แล้วแหละซึ่งพอสิ้นสุดประโยคนี้ปุ๊บผู้หญิงคนนี้หรือว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็เปลี่ยน feel ทันทีกลายเป็นว่าทุกอย่างบริเวณนั้นมันตึงไปหมดแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยถามไปว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะกลายเป็นว่ามิโนคิชิที่เขาไม่ได้คิดอะไรก็ดันเล่าเรื่องคืนนั้นออกมาทั้งหมดเลยและพอสิ้นสุดประโยคที่มิโนคิชิได้เล่าเหตุการณ์ที่พ่อเขาเสียไปในวันนั้นเสร็จจู่ๆภรรยาของเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นได้แบบงงๆเลยเสื้อผ้าหน้าตาก็สะบัดออกหมดเหลือแต่กิโมโนสีขาวเนื้อตัวก็เริ่มซีดลงซีดลงหน้าตาก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้นจนสุดท้ายเขาก็ได้กลายร่างเป็นเจ้าหญิงหิมะหรือว่ายูกิ onna ต่อหน้ามิโนคิชินั่นเองครับซึ่งพอเขาได้กลายร่างเสร็จปุ๊บมิโนคิชิที่ตกใจเนี่ยเขาก็สบถออกมาเลยว่านางปีศาจแกมาหลอกฉันเหรอนี่ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วแกยังไม่พอใจอีกเหรอฆ่าพ่อฉันไปแล้วอ่ะทำไมแกยังต้องมาหลอกให้ฉันรักทำไมต้องหลอกให้ฉันมีครอบครัวกับแกด้วยไอ้ปีศาจชั่วซึ่งต้องบอกเลยว่าประโยคนั้นทิ่มแทงหัวใจของยูกิ onna เป็นอย่างมากยูกิ onna นั้นเขาก็ได้สวนกลับมาเลยว่าไม่จริงนี่ไม่ใช่เรื่องที่ข้าหลอกเจ้าข้าไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเจ้าคือเด็กในวันนั้นข้ารักเจ้าจริงๆแต่ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าถ้าเจ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครข้าสามารถรู้ได้หมดและเจ้ากลับมาบอกกับข้าเองวันนี้จะต้องเป็นวันตายของเจ้าณเวลานั้นเองยูกิonnaก็พุ่งเข้าไปบีบคอของมิโนคิชิจนทำให้มิโนคิชิเนี่ยเริ่มตาลายแล้วมิโนคิชิที่ตะเกียกตะกายอยู่นั้นก็ส่งสายตามองไปที่ลูกแล้วก็น้ำตาไหลออกมาเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกแล้วก็อยากจะปกป้องลูกให้ได้เพราะถ้าเกิดเขาโดนฆ่าไปลูกเขาก็ไม่มีใครดูแลก็เหมือนกับตายทั้งเป็นอยู่ดีซึ่งพอยูกิonna ได้เห็นน้ำตาของมิโนคิชิแล้วนั้นจู่ๆแรงบีบคอก็เริ่มปลดลงแล้วก็ปล่อยตัวมิโนคิชิลงสู่พื้นในที่สุดและยูกิonna ก็ร้องไห้ด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยมิโนคิชิเขาก็ตกใจว่าทำไมถึงไม่ถูกฆ่าล่ะเขาก็เลยถามไปว่าทำไมเจ้าไม่ฆ่าข้าล่ะทำไมปีศาจอย่างเจ้าปีศาจเลือดเย็นอย่างเจ้า มันมีจิตใจด้วยเหรอโอ้โหประโยคนั้นเท่านั้นแหละครับยูกิonna ร้องไห้แบบไม่พูดไม่จาร้องไห้แบบน้ำตาไหลเป็นสายน้ำเลยซึ่งยูกิonna นั้นเขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะพูดประโยคสุดท้ายมานั่นก็คือเอาเป็นว่าข้าจะเลือกไม่ฆ่าเจ้าและข้าจะยอมผิดกฎเองแต่เจ้าต้องรักษาสัญญากับข้าหนึ่งอย่างนั่นก็คือจงดูแลลูกให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้อย่าทำให้ลูกลำบากอย่าทำให้ลูกอดอยากสอนให้ลูกเป็นคนดีและข้าจะไม่จองล้างจองผลาญเจ้าและไม่เอาชีวิตเจ้าแล้วเอาเป็นว่าข้าฝากไว้แค่นี้และข้าจะไม่มาพบเจ้าอีกซึ่งต้องบอกเลยว่าประโยคนั้นเนี่ยทำให้มิโนคิชินั้นถึงกับตกใจเพราะต่อให้เขาเนี่ยเห็นว่าภรรยาตัวเองเป็นยูกิonna หรือว่าเจ้าหญิงหิมะเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าในช่วงเวลาหลายสิบปีที่อยู่กันมานานเนี่ยเขาก็เกิดความผูกพันและเขาก็รู้ได้เลยว่าถ้าเขาจะถูกฆ่าจริงๆเขาต้องถูกฆ่าไปตั้งแต่ตอนที่เขาถูกบีบคอแล้วแต่เนี่ยเขาถูกไว้ชีวิตไว้แสดงว่ายูกิonna เนี่ยก็ต้องมีใจให้กับเขาบ้างซึ่งเขาเนี่ยก็ได้อาลัยอาวรณ์กับยูกิonna นะว่าอย่าไปเลยอยู่กับข้าข้าขอร้องด้วยนั่นแต่สุดท้ายยูกิonna เขาก็ไม่สามารถเลือกที่จะอยู่กับมนุษย์ได้เพราะตามกฎของภูตหิมะหรือว่าภูตผีปีศาจในตำนานเนี่ยว่ากันว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมีมนุษย์ได้รู้ตัวตนของสิ่งเหล่านี้ปุ๊บวันนั้นร่างกายของภูตผีปีศาจเนี่ยก็จะค่อยๆดับสลายดับสลายไปเรื่อยๆจนสุดท้ายภูตผีปีศาจตัวนั้นก็ต้องตายในที่สุดนั่นเองแต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นั่นก็คือจะต้องฆ่าคนที่รู้ตัวตนให้ได้ทั้งหมดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าก็อย่างที่ตามตำนานบอกไปก็คือยูกิonna เนี่ยก็น่าจะยังมีใจให้กับมิโนคิชิอยู่ก็เลยเลือกที่จะไม่ฆ่าแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดับสลายไปเพราะด้วยความที่ว่าอาจจะด้วยรักมิโนคิชิแล้วก็เห็นลูกของตัวเองเนี่ยกำลังหลับนอนอยู่อย่างน่ารักเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเลือกที่จะจากไปและปล่อยให้พ่อดูแลลูกจะดีกว่านั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตำนานที่ค่อนข้างซึ้งและน่าสงสารพอสมควรเกี่ยวกับเจ้าหญิงหิมะหรือว่ายูกิonna นั่นเองครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าตำนานเรื่องนี้ในส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่าสงสารนะมันอาจจะเป็นกฎของปีศาจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะปิดกั้นแต่ มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะอย่างที่ว่าคือถ้าวันหนึ่งมีคนรู้ตัวตนตามกฎของปีศาจแล้วเขาก็ต้องดับสลายไปยังไงเขาก็ต้องเลือกฆ่าคนนั้นเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแต่เขาฆ่าไม่ลงไงตรงนี้ผมก็เลยมองว่าจากตำนานที่น่ากลัวที่เราเห็นว่าเธอจะหลอกล่อผู้ชายแล้วก็กินวิญญาณไปเรื่อยมันกลายเป็นว่าตำนานเนี้ยเธอเลือกที่จะไม่กินหรือว่าไม่ฆ่าสามีตัวเองแล้วก็ไม่ฆ่าลูกตัวเองเพื่อที่จะปล่อยให้สามีเขาแล้วก็ลูกของเขาได้มีชีวิตต่อไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สรุปได้อย่างเดียวเลยครับว่าความรักคือสิ่งที่สวยงามครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหญิงหิมะเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าตำนานเจ้าหญิงหิมะเป็นยังไงหรือข้อมูลตรงไหนผมตกหล่นผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้นะครับและถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วยเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ comeback จะเป็นเรื่องอะไรอยากให้ผมหาข้อมูลอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกไว้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ